สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษานะครับ ตอนนี้เรียนในรูปแบบของ present นะครับ present continuous นะครับ present continuous คือปัจจุบันกาลต่อเนื่องนะครับอ่า continuous นะครับ C O N นะครับอ่า continuous R I N นะครับผู้ชม R I N แล้วก็ U นะครับ U นะครับ R U O นะครับอาจจะช้าหน่อยนะผู้ชมนะ อย่าว่ากันนะอ่าแล้วก็ T continuous นะครับเอาปักดินสอหักอีกแล้วผู้ชม โอ้โห เขียนกดนะเนี่ย E N S E นะครับผู้ชมอ่า present continuous นะครับ present con continue นะครับ continuous tense นะครับอ่า tense นะครับ present continuous tense นะครับอ่าคือปัจจุบันกาลง่ายนะครับอ่าปัจจุบันกาลง่ายนะในรูปแบบของเขาก็จะมีมีประธานนะผู้ชมนะมีประธานนะมีประธาน มีประธานแล้วก็บวก is นะครับมี is am นะครับ are แล้วก็บวกกิริยาช่องที่หนึ่งนะครับกริยาช่องที่หนึ่งเติม ing นะครับกริยาช่องที่หนึ่งอ่า ing in ing นะครับวันนี้จะมาเรียนในรูปแบบเราจะยกในรูปแบบตัวนี้มาก่อนครับคือ is นะครับประธานก็ I สมมุติว่าเราเรียนตัวนี้ก่อนครับคำว่า swimming อ่าผู้ชม swimming อ่าเรียนเรียนคำศัพท์นิดหน่อยนะ swim นะครับ swim อ่า swimming swimming ing นะ swimming ตัวนี้อ่าแปลว่าว่ายน้ำแปลว่าว่ายน้ำนะครับแปลว่าว่ายน้ำนะ swimming อ่าว่ายน้ำนะครับเราจะเรียนอ่า swimming อ่าแล้วก็ yesterday ง่ายๆครับ yester er yesterday yester yester yesterday d a y yesterday นะครับ yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้นะครับอ่า swimming ไม่ใช่ swimming <laughs> ผู้ชมตัดเอา ming ออกก่อนนะ <laughs> ing นะตัดเอา swim นะครับอ่า swim swim นะครับอ่าตัดตรงนี้ออกก่อนผู้ชมเดี๋ยวสับสนเอาเขียนใหม่ดีกว่าผู้ชมนะอ่าคำว่า swim นะครับ Swim นะครับอ่าอ่า swim นะครับอ่าคำว่า swim ตัวเนี้ยนะผู้ชมนะตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยนะ จะเป็น กิริยาช่องที่หนึ่งคือ verb กิริยาช่องที่หนึ่งนะคือช่องที่หนึ่ง มันจะมีช่องที่สองช่องที่สามนะครับมีสามช่องด้วยกัน swim swam swum นะผู้ชมนะอ่า นะครับ นี่เราเรียนกริยาช่องที่หนึ่งก่อนนะครับอ่า swim แปลว่าว่ายน้ำนะครับอ่าสมมติว่า ฉัน ว่ายน้ำอ่าฉันกำลังว่ายน้ำ I I swim นะครับ I swim yes I swimming นะผู้ชม ing เราเติม ing เลย I swimming แปลว่าฉันกำลังว่ายน้ำ อุ้ยประทานโทษอีกแล้วลืมอีกแล้วผู้ชม นี่ต้องต้องมี am นะครับ I am นะครับ I am ครับ โอ้อย่างนี้แย่เลยผู้ชมนะประทานโทษด้วยนะ นะครับ I am swimming นะฉันกำลังว่ายน้ำอ่า ฉันกำลังว่ายน้ำ อ่าแล้วเราเราเราถามตัวเองได้ไหม ได้ครับได้เหมือนกันอย่างเราต้องถ้าถามตัวเองเราต้องเอานี้ขึ้นหน้านะครับ นะครับ นะครับ ในรูปแบบของ I am นะครับถ้าจะเป็นประโยคคำถามได้ไหมได้ครับได้ ก็คือ เอาประโยคตัวเนี้ย am นะขึ้นหน้าเลยอ่า am a m am I ผู้ชม am I swimming I N G Am I swimming ฉันกำลังว่ายน้ำใช่ไหมอ่า เติม question mark หน่อย Am I swimming He อ่าถ้าเป็น he ล่ะครับอ่าเราประโยคตรงนี้ครับ he he is ครับ He is swim ครับ He is swim อ่าอันนี้ขึ้นหน้าเลยครับ he he is ครับ ing ครับเติม ing คอมมาหน่อยอ่าเป็นประโยคบอกเล่า He is swimming. He is swimming. เขากำลังว่ายน้ำอ่าเขากำลังว่ายน้ำถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะอ่าเขากำลังว่ายน้ำใช่ไหมอ่าเราก็ใช้คำนี้ได้เลยครับ is ครับ I ขึ้นก่อนครับ I ใหญ่ is he is he swimming นี่ครับ swimming M M I N G เติม question mark is he swimming ครับนะครับ นี่คือประโยคคำถามนะครับ is he swimming อ่าเสียงสูงนะครับ เสียงจะต้องสูงนะอ่าถ้าเป็นหล่อนนะครับอ่าจะสมมติว่าหล่อนกำลังว่ายน้ำครับ แล้วก็ใช้คำ he she ครับ she ไม่ใช่ he she she is นะครับ ง่ายครับง่ายครับไม่ยากครับ she is นะครับ ต้องพยายามฝึกฝนนะครับ swim อ่าตึ swimming นะครับอ่า M I N G นะครับ I N G นี่หมายถึงว่ากำลังนะครับอ่า she is swimming นะ she is swimming ครับหล่อนกำลังว่ายน้ำอ่าหล่อนกำลังว่ายน้ำครับหล่อนกำลังว่ายน้ำอ่าถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะอ่าเป็นประโยคคำถามก็เราก็เอารูปแบบตัวนี้ขึ้นหน้าเหมือนกัน is she ครับอ่า is she เห็นไหมอ่า is she I is she is she swimming อ่า is she swimming M I N G อ่าเติม question mark หน่อย is she is she swimming อ่าเสียงจะสูงนะครับ แล้วคำว่า are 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 นี่ใช้อย่างไรนะครับ are are ตัวนี้ผู้ชมนะครับนี่นี่ต้องยกอย่างนี้เลยครับผู้ชม <laughs> นี่ are ตัวนี้ are are นี่แปลว่าเป็นอยู่คือ are are ตัวนี้จะเป็นกิริยาครับกริยาช่วยเป็นอยู่คือนะครับเป็นกริยาช่วยอ่าครับ you ถามครับอ่าคุณกำลังว่ายน้ำใช่ไหมนี่ครับ you you are นะผู้ชม you are swimming เห็นไหม I N G You are swim เอ่อ You are swimming ครับ You are swimming อ่าถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะอ่าแล้วก็เอา R A ขึ้นหน้าเลยครับ R เห็นไหมเหมือนตัวนี้ครับผู้ชมนี่ครับนะครับ ง่ายครับ เพียงสลับนิดหน่อย R ครับ Are you เห็นไหมครับ Are you swimming M I N G Are Are you swimming Are Are you swimming คุณกำลังว่ายน้ำใช่ไหม They are swimming พวกเขาทั้งหลายกำลังว่ายน้ำอ่าถ้าเราจะถามว่าเป็นประโยคคำถามล่ะ เราก็ยกตัวนี้ขึ้นเลยครับ ยกตัวนี้เลย เอา A ขึ้นครับ A ขึ้นเลย A R ครับ A R D ครับ ครับ R D Are they swimming Are they swim ครับ Are they swimming ing เติม question mark ประโยคคำถามเข้าไป Are they Are they swimming อ่าพวกเขากำลังว่ายน้ำใช่ไหม ถ้าตอบก็ yes they are.